สวัสดีครับอยู่กับช่อง SUN STYLE Channel นะครับวันนี้นะครับก็จะมาเปิดถุง ที่ว่าเราผ่าฮกหลงไปแล้ว1เดือนจำได้ไหม1เดือนพอดีครบ1เดือนวันที่27ตุลา2564นะครับวันนี้ก็ครบ1เดือนนะครับเราจะมาเปิดถุงดูว่าที่เรา ได้ทำการ ผ่าหัวแล้วก็ชำในวัสดุชำเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับก่อนจะไปดูฝาก กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็น วัสดุชำนะครับตอนแรกผมใส่แค่กล่องพลาสติกนะครับทีนี้ พอต้นบอนเริ่มเจริญเติบโตขึ้นมานะครับกล่องมันไม่พอนะครับก็เลยได้เอาถุงพลาสติกมาห่อไว้นะครับจะรู้สึกว่า เริ่มมีการเจริญเติบโตนะครับสามารถเอาไปชำได้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ
这一次我真的睡着了。
ผมก็จะค่อยๆแกะนะครับอันนี้มัดด้วย ยางนะครับ ยางธรรมดานี่แหละยางรัดนะครับ ก็ให้ ทุกท่านนะครับชมบรรยากาศข้างหลังผมก็จะมีต้น เสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับต้นใหญ่ๆเลยแล้วก็มีบางส่วนก็เป็นบอนนะครับ นี่นะครับก็แกะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกมาเลยนะครับ แนนแดนอันนี้ก็1เดือนนะครับสำหรับการผ่าหัวแล้วก็ชำในวัสดุชำในกล่องนะครับผมชำในกล่องพลาสติกด้วยสายนะครับอันนี้ก็ผ่านไป1เดือนนะครับก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ พอได้1เดือนก็จะได้ประมาณนี้สังเกตว่าจะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7ได้ทั้งหมด7ชิ้นนะครับได้7ต้นนะครับ ส่วนชิ้นที่เหลือ ผมผ่าไปทั้งหมด12ชิ้นนะครับจำได้ว่า12ชิ้นนะครับมันได้ทั้งหมด7ชิ้นนะครับก็ถือว่าผ่านอยู่นะ ก็จะ ปลูกได้ตอนนี้ปลูกได้6นะครับส่วนชิ้นเล็ก ที่เป็นยอดเล็กๆนี้เดี๋ยวจะต้องอบไว้ก่อนนะครับสักประมาณ 3-4 วันนะครับให้มันมีใบขึ้นมาเหมือนต้นอื่นนะครับซึ่งถึงจะสามารถเอาไปปลูกได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการนำไปปลูกในกระถางนะครับ6ต้นนะ เดี๋ยวตามไปดูเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนในการนำต้นฮกหลงเราที่เราผ่าหัวนะครับเอามาปลูกในกระถางนะครับก่อนอื่นต้องใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคนะครับเพราะว่าในดิน ในปุ๋ย
这一次我真的睡着了。
ต้นไม้เนี่ยก็จะมีแต่เชื้อโรคทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อการป้องกันได้สักนิดนึงก็ยังดี นะครับ ส่วนผสมของผมก็จะมีดินปลูกก็จะเป็น เดี๋ยว ให้ถ่ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นดินปลูกนะครับ ดินดำเรานี่แหละใส่ไม่เยอะนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ใบก้ามปู ใบก้ามปูนะครับอันนี้ผมไปเก็บมาแล้วก็หมักเอาไว้นะครับนี่ ใบก้ามปูใส่ลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าเราเป็นต้นที่ไม่ใหญ่ จากนั้นตามด้วย มูลไส้เดือนนะครับใส่สักนิดนึงนะครับเพื่อความประหยัด ใส่ไปเลย ครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จะได้ไม่มีกระถาง <laughs> ต้องใส่ใบก้ามปูอีกนะครับเน้นส่วนผสมเป็น ใบก้ามปูเป็นหลักนะครับ ก็คลุกเคล้ากับดินแล้วก็ มูลไส้เดือนนะครับให้เข้ากัน ครับได้แล้วนี่นะครับเตรียมปลูก นะครับ แล้วก็มีกระถางนะครับอันนี้จะใช้จากกระถางเล็กก็พอนะครับเพราะว่าต้นเรายังไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะทดลอง แค่หนึ่งต้นนะครับแค่หนึ่งต้น
这一次，我真的睡着了。
แล้วก็เอาดินใส่นะครับแบบนี้ ใส่ให้พอดีนะครับ ครับอันนี้ สังเกตว่าก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบก้ามปู กับดินดำนะครับแล้วก็ มูลไส้เดือนนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ปิดด้วย กาบมะพร้าวที่เราแช่น้ำไปแล้วนะครับ3 วันนะครับเราเอามาใช้งานนะครับเพื่อความชุ่มชื้น เพราะว่าน้องยังต้นเล็กอยู่นะครับ ก็มา ทำการปลูกกันเลยนะครับจะเลือกต้นที่ใหญ่ที่สุดนะ เวลา เอาออกต้องระวังสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าน้อง เสียวมากครับท่านผู้ชม ต้นที่หนึ่งครับต้นที่หนึ่งนี่1 เดือนนะครับนี่ ชำไว้1 เดือน รากเต็มเลยยาวแล้วด้วยนะครับ ก็ เอามาปลูกในนี้ได้เลยนะครับ ดินไปอีก หนึ่งชั้น แล้วก็ตามด้วย ขุยมะพร้าวนะครับที่แช่ไว้นะ
这一次。
เรียบร้อยครับต้นที่หนึ่งนะครับเป็นต้นที่หนึ่งวันนี้เราจะทำการปลูก6ต้นนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ นะครับ เอารากมาด้วยนะ
นี่ต้นที่สอง
นี่นะครับทุกคน
这一次
เป็น7 ต้นที่เราปลูกเรียบร้อยนะครับ
我真的睡着了。
<laughs> ตอนแรกว่าจะปลูก6ดูต้นนี้นะครับที่เล็กที่สุดเลยนะครับ ก็ลุ้นเอานะครับว่าจะเกิดไหมนะครับผมเป็นคนชอบลุ้นนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมด7ต้นที่เราได้จากการผ่าหัวทั้งหมด12ชิ้นนะครับในเวลา1เดือนของฮกหลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเรามาลุ้นกันว่าต้นฮกหลงที่เราปลูกไปเมื่อสักครู่7ต้นจะสวยเหมือนต้นนี้ไหมนะครับอันนี้ให้ดูเวลามันแก่ไปมันก็จะกัดสีแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ